มาร่วมกันปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศคนไทยฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำรรประเทศมันม่นคงมั่งคั่งยั่งยืนพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุขโดยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้นำเสนอต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับเด็กที่มีความเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบการศึกษาที่มีตัวเลขมากกว่า3ล้านคนโดยได้มีการจัดงบประมาณการเข้าดูสภาพจริงพร้อมนำเสนอแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบเพื่อทำอย่างไรไม่ให้เด็กหลุดจากระบบร0อยเปอร์เซโดยมีเป้าหมายในปี2570จะต้องไม่มีเด็กหลุดออกจากระบบ โครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องโอเบกซีโร่ดรอปเอา์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงศึกษาธิการภายใต้การนำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันโดยกระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการให้การศึกษากับนักเรียนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันเพื่อแก้ปัญหาเชิงรุกเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาโดยถือเป็นการคืนโอกาสสร้างอนาคตให้เด็กเพื่อแก้ปัญหาระยะย,ยาวของประเทศตามนโยบายรัฐบาล ที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยเหตุนี้จึงมีการแก้ปัญหาเด็กและเยาว,วชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นวาระแห่งชาติการมุ่งสู่เป้าหมาย Thailand Zero d ด o อ o เอาจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพและเป็นไปได้จริงโดยเมื่อวันที่28มิถุนายน2567 ที่ห้องประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการนำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูลชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับ11หน่วยงานเพื่อแก้ปัญหานี้ กระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ภายใต้โครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องหรือ o b e บ Zero d r ด p ร u t เอามิติการดำเนินงานตามนโยบายการดำเนินงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง O b e บ z e ซ o d r o p o u t มิติที่ 1. นมิติการป้องกันมีหลักประกันโอกาสทางการศึกษาเพื่อป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษาอาทิเช่นทุนปัจจัยพื้นฐานการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นและโอเบกแคร์มิติที่2มิติการแก้ไขมีการปรับการเรียนการสอนหนึ่งโรงเรียน3รูปแบบโรงเรียนมือถือโมบายสคูลการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา a n y h e r e a n y t i m e การเทียบโอนหน่วยกิจรองรับการเทียบโอนวุฒิการศึกษาและคุณวุฒิวิชาชีพและการเรียนรู้และส่งเสริมการสร้างรายได้มิติที่ 3. มิติการส่งต่อมีการส่งต่อศูนย์การเรียนตามพรบการศึกษาแห่งชาติมาตราที่12สศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกรและสถานพินิจต้นแบบมิติที่4มิติการติดตามดูแล ตำบลต้นแบบมีการจัดการศึกษาโดยหน่วยงานพื้นที่ร่วมกับสถาบันการศึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและครูแนะแนวครูที่ปรึกษามีบทบาทเข้ามาติดตามและดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยว่าที่ร้อยตรีธนุวงจินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ขับเคลื่อนโครงการพาน้องกลับมาเรียนโอเบกซีโรดรอปเอาท์โดยทำการคิกออฟในการประชุมผูม้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศณโรงแรมไดมอนพลาซ่าได้ทำการติดตามและรวบรวมข้อมูลนักเรียนผ่านระบบโอเบกซีโร o ดรอปเอาท์ และให้ทุกเขตพื้นที่การศึกษารายงานข้อมูลทุกสัปดาห์เพื่อวางแผนและกำกับติดตามภายใต้โครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องโอเบกซีโรดรอปเอา ในทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษามีความทุ่มเทในการลงพื้นที่ติดตามนักเรียนคิดค้นหาวิธีการที่เหมาะสมตามบริบทพื้นที่คิดค้นวิธีการจูงใจให้นักเรียนกลับสู่ระบบแต่ละเขตพื้นที่การศึกษาขับเคลื่อนการพาน้องกลับมาเรียนทําให้เกิดนวัตกรรมที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ได้โมเดลต้นแบบค้นพบวิธีการปฏิบัติที่ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จเกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในพื้นที่บูรณาการความร่วมมือในรูปแบบที่หลากหลาย จากการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ทุกเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน245เขตพื้นที่สามารถติดตามน้องกลับมาเรียนได้100%ส่งผลให้นักเรียนมีประสิทธิภาพและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนำไปสู่เรียนดีมีความสุข ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไม่คิดว่าจะได้รับวุฒิค่ะทางบ้านสถานะยากจนค่ะอยากช่วยที่บ้านทํางานค่ะเพราะว่าแบบถ้าเรียนต่อก็แบบไม่มีทุนในการเรียนต่ออะไรประมาณนี้ค่ะอยากรีบทํางานช่วยพ่อแม่ส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ค่ะก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แบบสนับสนุนในการเรียนค่ะแล้วก็โครงงานขอบคุณวัเดียวอยากขอบคุณทุกท่านมา,มากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณนโยบายดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุกรศักพันเจริญวรกุลและเลขาธิการคณะกรมกรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าที่ร้อยตรีธนุวงจินดารดาดดีีีดมมควาสุขทททไ้ ทำดีทำได้ทำทันทีเรียนดีมีความสุข